ไปลองไง
ยัง
อ่ะลองเอาเลยลูก
หนึ่ง สอง
สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม กับคุณพ่อท่านเจ้าภาพนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับวันนี้คุณพ่อก็ต้อนรับทีมงานชาวช้างอย่างดีนะครับ ผมขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ งานบวชลูกชายนะครับ ผม
ก็คือบวชลูกชาย
นาคอะไรครับ
นาคปรีชาแก้วปัญญา
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับครับ
เดี๋ยวให้พ่อมานั่งไหว้ประกำขอพรด้วยกันนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมช่วงนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านก็เข้ามารับชมพรจากท่านประกำด้วยกันนะครับ ผมวันนี้พาช้างพ่อใหญ่นะครับ มาแห่นะครับ ผมวันนี้นะครับ บ้านเป็นเย็นนะครับ
บ้านเป็นเย็นตำบลหนองเทพ
ครับผม
นะครับอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์
ครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณพ่ออ่านเคนมาให้ผมครับ ยกแบบนี้นะครับสาธุครับผมพ่อมานั่งตรงนี้ครับมาด้วยกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันนี้นะครับ เป็นบุญบารมีนะครับ พาช้างพ่อใหญ่มาแห่นาคให้กับทางเจ้าภาพนะครับ ผมสาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยอัญเชิญเด้อเนี่ยเชิญพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์เด้อเนี่ยพระครูมาเท่าพระครูมาลงกำลงมาเจียงมาแตกมาเรียงมามามาเด้อเนี่ยอัญเชิญเด้อเนี่ยเชิญบรรพบุรุษของเราลูกตุ๊กคนเอ้ยเนี่ยนุกคนลาวนุตัวตู้เชิญตัวเรายิงเราตีจุจาจุหวัดจุแกลมจุดมสมพรกันเจ้าไงเนี่ยกระทืบไปกันไงวางไงซ้ำไงเรื่องงามยามว่าจะภาพแต่คุณมินเรื่องเซนประกำจวนยาวก็จนแกลมเด้อเนี่ยถ้าพระพิฆเนศเด้อเนี่ยจุดเอผลมากหลากไม้เนี่ยสมสาเด้อหนูเทาหนูทุนหนูกอยเออเนี่ยพระภูมิเจ้าที่บันไดบันไดกันเด้อเลยพ่อใหญ่แม่ใหญ่บันเป็นเย็นก็มากินกับลูกกับหลานเด้อมื้อนี้สมสากันเจ้าเด้อสาธุเด้อเนี่ยเรายิงเราเตะแล้วก็จุจาจุหวัดจุแกลมมาเนาะกันทั้งโดยดีบกันทั้งใบกันทั้งสลัวกันทั้งทรวยออฟเฮ้ยเนี่ยผลไม้หลากไม้มากมายหลายชนิดกันเนี่ยกันนี่เลยสมสากันเจ้าเลยพื้นรถปลอดภัยเด้ออ่ะเชิญเด้อเนี่ยเชิญจังหวัดลองนางปันนางเจ้าเด้อหนุ่มกวนดาวหนุ่มตัวตู้ประกำสตกลามประกำสตกลประกำสตเมืองเชิญมาเถอะมาหมากมามามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกับเรือเจียงปนะเจ้าเจ้าเชิญเด้อจุจาจังหวัดจุกแลมาเจ็บคุณอุดมสมบูรณ์กันเจ้า งานเงินในออนสำเร็จรุ่งเรืองจะด้วยว่าจะได้บรรทัดบรรควงมอมรองเด้อเนี่ยอุดมสมบูรณ์พูนสุดเด้อเนี่ยเด้อ สาธุเด้อ จ้าแล้วจ้าเตือน แกลมแล้วแกลมเตือน งวดแล้วงวดเตือนเด้อ ในงวดจองแล้วก็งวดนำโคกนำเบือนเด้อ ในสมสาตลอดปลอดภัย อาเจียงพ่อใหญ่ศิลปไทยให้จุให้นักกันเนี่ยก็ตลอดปลอดภัย อ่อนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งเจ้าภาพทั้งเจ้างานเด้อเนี่ย อ่อนนองกับบุญบารมี บุญเทียเจียงโปรเท่าเจียงโปรพืช ที่จีเฮนัก เข้าสู่ลมกาสาวพัดเด้อเนี่ย สมสาตลอดปลอดภัย เจิญเด้อเนี่ย เจิญนุกอนเหล่านุตวดตู้ ประกำสตกลาง ประกำสสำรอง เจิญมาแถวมาหมากมามา มาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกำลอยเจียงกุณะกุเจ้ากุเตเจ้าเทือนกันเด้อเลย จ้าจังหวัดจุกแลอุดมสมพรก่อนเจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย มากินกับลูกกับหลานเด้อนี่ เดี๋ยวว่าลูกหลานเอาสร้างมาบ่ได้บอกได้กล่าวมื้อนี้ เซ่นไหว้ประกำแล้วก็มากินกับลูกกับหลานเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยนี่ อุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกสิ่งทุกอย่างในมื้อนี้ วันอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญ อยู่บ้านเป็นเย็นเฮ้ยนี่ ตลอดปลอดภัยเด้อ หนูเฒ่าหนูทวดหนูกอยเอ้ยนี่ ก่อนเจ้าก็เดินทางจูรูดุงกับสกวะ สมซา ไงเนี่ยก็สันอาเจียงบุญจะทางตรงจามอลเฮ้ยไงเนี่ย ตลอดปลอดภัย เจ้าภาพเจ้างานน่ะคือบุญเตรียม นั่นแห่เลยเสน่ห์ ตลอดปลอดภัย สาธุเด้อ งวดจังหวัดเตือนแกลมแล้วแกลมเตือนเด้อ หนูเฒ่าหนูทวดหนูกอยเอ้ย หนูกอยเหล่าหนูทวดตู้ ประกำสตกลาง ประกำสสำรอง ประกำสสมาให้กระเดียล มันคือเดินคนมันโชคกันลาภมันเจ้าเด้อกันนี่ เรื่องสิบเรื่องเป็นเรื่องคนเรื่องช่วยเด้อ ทาพระพิฆเนศเด้อนี่ จากว่าจุไลมาเจ็บอยู่อุดมสมพรก่อนเจ้าแลบุญตลอดปลอดภัย โชคดีมีชัย ตั้งก๋วยตั้งเจียง ตั้งรถตั้งเรือ ตั้งทีมงาน ตั้งคณะ ตั้งเจ้าภาพเจ้างานกระเดียล มันคำคุณจะเง็ดจะเงิมเด้อ ไงแน่ ไงอวงไงซ้ำเด้อนี่ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จิมแน่เฮ้ยแน่ มาจานครับตลอดปลอดทั่วเด้อแน่
คน
จากว่าแกลมเจ็บจุดก็ลาวยิงลาวตีสุขจำลูกก็บนกัวตีหาเนาะ อันเจริญพรก่อนเจ้าวาจาวาจาเกิดมามีสุขมีความสุขความเจริญแน่ เออ แน่ หนูเฒ่าหนูทวดหนูกอยเอ้ยแน่ สมสา สาธุ นะ ดูมีนเอกควางไว้